A เป็นสับเซตของ B ไม่ได้แปลว่าสมาชิกทุกตัวภายในเซต A เป็นสมาชิกภายในเซต B เสมอไป
หลายคนโดนข้อนี้หลอกในข้อสอบ เพราะคิดว่าเครื่องหมายสับเซตแปลว่าสมาชิกภายใน A ทุกตัวเป็นสมาชิกภายในเซต B อย่างเดียว
แต่จริงๆมันมีอีก ดูตัวอย่างนี้นะ A มีสมาชิกเป็น 1 กับ 2 และ B มีสมาชิกเป็น 1 2 3 แบบนี้ A เป็นสับเซตของ B ถูกต้อง เพราะสมาชิกทุกตัวภายในเซต A อยู่ภายในเซต B ทั้งหมด แต่ถ้า A เท่ากับเซตว่างล่ะ ก็ยังเป็นสับเซต B ได้อยู่นะ นอกจากที่เราท่องจำกันว่า A เป็นสับเซตของ B หมายถึงสมาชิกภายในเซต A ทุกตัวเป็นสมาชิกภายในเซต B ยังมีอีกอย่างที่ต้องระวังก็คือ เซตว่างเป็นสับเซตหรือเซตย่อยของทุกเซตด้วยนะ จำไว้สับเซตนอกจากจะใช้ในการแสดงว่าสมาชิกทุกตัวภายในเซตด้านซ้ายเป็นสมาชิกภายในเซตด้านขวาแล้ว ยังใช้แสดงได้ด้วยว่าเซตว่างเป็นสมาชิกของทุกเซต แล้วถ้าอยากรู้เพิ่มว่าทำไมต้องให้เซตว่างถึงต้องเป็นสับเซตของทุกเซตด้วย ก็ต้องมาเรียนที่PGRITTUTOR แล้วล่ะ